สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักสะสมเหรียญนะครับ แล้วก็มาชมเหรียญด้วยกันมาเรียนรู้เหรียญด้วยกันนะครับเอามาให้ชมเอามาเรียนรู้นะครับ ไม่ได้เอามาประกาศรับซื้อรับขายประการใดนะครับ เอามารีวิวแล้วก็เอามาศึกษากันนะครับ ว่าหน้าตาเหรียญเป็นยังไง ลักษณะเหรียญเป็นยังไงผลิตกี่เหรียญแล้วก็ ติดอันดับไหมนะครับ อันดับคืออันดับ10 1 ถึง 10 ของอันดับการผลิตน้อยหายากนะครับสำหรับเหรียญ1บาทเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นปีพศเดียวกันนะครับ2เหรียญนี้เป็นพศเดียวกันครับ เป็นปีพศ 2546 ทั้ง2เหรียญนะครับ เป็นปีพศ 2546 ทั้ง2เหรียญ ที่เอาออกมาให้ชม2เหรียญก็คือไม่ใช่ว่ามีแค่2เหรียญนะครับมีเยอะครับแต่จะมาให้ชมกันทั้ง2เหรียญนี้นะครับ ปีเดียวกันนะครับแต่ บล็อกคนละบล็อกนะครับบล็อกคนละบล็อกนะครับมันจะมี สังเกตได้ที่เลข6นะครับสังเกตได้ที่เลข6นะครับทั้ง2ปีนะครับปี46กับปี36นะครับก็จะมี บล็อกเลข6ที่เป็นเลข6ที่ว่าหัว ม้วนเล็กกับม้วนใหญ่นะครับม้วนเล็กกับม้วนใหญ่นะครับดูที่เลขหัวเลข6นะครับหัวที่ม้วนอยู่ข้างในนะครับเห็นไหมครับลักษณะการม้วนจะม้วนไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ม้วนใหญ่นะอันนี้ม้วนเล็กนะครับม้วนเล็กกับม้วนใหญ่อันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจำนวนการผลิตกับอันดับ ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ6ม้วนเล็กกับ6ม้วนใหญ่นี่มีคลิปไปแล้วนะครับมีคลิปไปแล้วอันนี้มาเท้าความให้ชมกันนะครับว่าปี46มี2บล็อกบล็อกละบล็อก6ม้วนเล็กกับ6ม้วนใหญ่นะครับเลข6ไม่เหมือนกันเอาง่ายๆดูนะครับดูเลข6แล้วกันเลข6ไม่เหมือนกันนะครับ มันเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคหรือว่าตั้งใจก็ไม่ทราบนะครับ แต่ทั้งสองเหรียญนี้รวมกันนะครับรวมกันทั้งสองเหรียญนี้ ผลิตมา 236,533,000 เหรียญนะครับ 236,533,000 เหรียญนะครับสำหรับปีพศ 2546 นะครับ เป็นปีพศ 2546 ที่ ใช้ได้ทั้งสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่เคยใช้มาทุกคนก็เคยสังเกตหรือไม่สังเกตก็ตามนะครับแต่ ผ่านมือ เพื่อนๆมา คิดว่าจะผ่านมือเพื่อนๆมาแทบทุกๆคนนะครับสำหรับเหรียญบาทพวกนี้นะครับเป็นเหรียญบาทรัชกาลที่9นะครับที่ด้านหลังเป็นวัดพระแก้วนะครับแต่ไม่ได้สังเกตกันเองนะครับว่า ปี46หรือปีอะไรนะครับดูเลข4กับเลข6นะครับจะเหมือนกัน เห็นไหมจะไม่เหมือนกันนะครับทั้งสองเหรียญนะครับเลข4กับเลข6จะต่างกันมากนะครับ เลข4กับเลข6จะต่างกันนะครับ เพื่อนๆคงไม่ได้สังเกตกันนะครับเวลาที่เราได้เหรียญมาก็รู้ว่าเป็นเหรียญบาทที่ ซื้อขายใช้สอยได้ตามปกติก็โอเคนะครับ แต่ท่านนักสะสมเขาจะดูทุกเหรียญนะครับ ที่ก็ได้เหรียญมาเขาจะดูจะพลิกหน้าพลิกหลังดูหมดนะครับเนี่ย2146นะครับมี2บล็อกให้เห็นนะครับ2546อยู่อันดับที่6นะครับ ติดในอันดับที่6นะครับอันดับที่6ของเหรียญผลิตน้อยหายากนะครับ อันดับที่6นะครับ2146 236,533,000 เหรียญนะครับ มี2บล็อกนะครับมี2บล็อกนี่เรามาเน้นนี่ขอบเหรียญนี่เป็นขอบฟันเฟืองนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ 3.4 กรัมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางกัน20 มิลนะครับ20 มิลนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่35 บาทต่อ1เหรียญนะครับแต่ ในคู่มือว่า6ม้วนใหญ่จะราคาดีกว่านะครับ6ม้วนใหญ่จะราคาสูงกว่า6ม้วนเล็กนะครับ6ม้วนใหญ่จะราคาสูงกว่า6ม้วนเล็กนะครับดูนะครับดูเลข6ดีนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับแตกต่างกันมากนะครับแตกต่างกันมากนะครับเลข4กับเลข6นะครับ6ม้วนใหญ่จะราคาดีกว่า6ม้วนเล็กนะครับไม่เท่าไหร่ครับราคาแตกต่างกันนิดหน่อยครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับประมาณ35 บาทถ้าเหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็อยู่ที่ประมาณ7 บาท8 บาทนะครับ สภาพหน้าเหรียญเก่าหรือใหม่ก็ราคาแตกต่างกันไปนะครับอันนี้มาให้ชมนะครับมาให้ชมกันนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2546 นะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่6นะครับ จำนวนการผลิตก็ 236,533,000 เหรียญนะครับ สังเกตนะครับสังเกตกันเราสะสมเราต้องสังเกตด้วยนะครับว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญไหนนะครับแล้วก็พศอะไรพศอะไรนะครับอันนี้ขยายให้ดูดูมันไม่ค่อยชัดนะครับแต่ขยายให้ดูตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้านะครับมีอะไรมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ